มีใครที่ได้อัปเดต KineMaster เวอร์ชัน 6.0 แล้วบ้างครับ ถ้าอัปเดตแล้วนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ เพราะว่าหน้าตาของหน้าแรกของ KineMaster เนี่ยได้เปลี่ยนไปนะครับ จากเป็นแนวนอนเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยหน้าแรกนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ตรงนี้นะครับหน้าแรกนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาหลังจากที่เราอัปเดตเนี่ยก็จะเจอกับหน้านี้แหละนะครับ จะเป็นหน้าที่ชื่อว่า Mix นะครับ เวลาที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีวิดีโอ Play อัตโนมัตินะครับ เราสามารถปัดหน้าจอขึ้น หรือปัดหน้าจอลงเพื่อที่จะดูวิดีโอตัวอื่นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือตัวรับโปรเจกต์ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับ TikTok เลยนะครับ ถ้าเราชอบอันไหนนะเราก็กดใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะค้นหาเป็นพิเศษนะครับ สามารถมาที่แถบค้นหาได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ด้านบนได้เลยเห็นไหมฮะ ค้นหาโปรเจกต์นะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย DOODEE นะครับ เพราะว่า DOODEE VDO ของเรานะครับ ก็ได้ทำวิดีโอส่งไปเหมือนกันนะ ตอนนี้ได้ลงมา 2 อันแล้วนะครับ สามารถค้นหาได้เลยนะครับ และในแท็บต่อมานะครับ แท็บสร้างก็จะมีโครงการของเราที่เคยสร้างไว้แล้วนะฮะ โครงการต่างๆยังอยู่นะครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามา edit แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะ และสังเกตว่าจะมีจุด 3 จุดอยู่ด้านขวานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเวอร์ชันเดิมที่เราสามารถส่งออกเป็นไฟล์ .kine หรือว่าไฟล์ KineMaster นะครับ เปลี่ยนชื่อก็ได้คัดลอกหรือลบก็ได้นะครับตรงหน้านี้ได้เลยนะ ด้านบนนะครับ จะมีมงกุฎอยู่ข้างบนนะ มงกุฎเนี่ยก็เวลาที่เราเข้าไปเนี่ยถ้าของเราเนี่ยยังไม่ได้ซื้อตัว KineMaster หรือว่าสมัครเป็นรายเดือนรายปีนะครับ มันก็จะมีราคาโผล่ขึ้นมาให้เราซื้อนะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้จากหน้านี้ได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยก็เป็นรายปีนะครับ และถัดมานะครับ จะมีรูปคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับเป็น Play Video นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเข้าไปสู่ YouTube Tutorial หรือว่าการสอนการใช้แอป KineMaster นั่นเองนะครับโอ้ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าใครที่อยากจะฟังภาษาไทยนะครับ หรือว่าอยากจะมีคุณครูสอนแบบส่วนตัวนะครับ สามารถทักมาที่ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีได้นะครับ และถัดมานะครับที่เป็นเครื่องหมายคำถามนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ หรือเวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรเราสามารถเข้ามาหาข้อมูลตรงนี้ หรือจะส่งข้อความนะครับ ขอความช่วยเหลือจากทีมงานก็ได้ครับ ถัดมานะฮะที่เป็นกระดิ่งนะลองกดไปนะครับ พอเข้ามานะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นใหม่บ้างในแอป KineMaster และถัดมานะครับที่เป็นรูปฟันเฟือง ก็จะมีทั้งข้อมูลอุปกรณ์นะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีมือถือของเรานะครับเป็นสเปคแบบไหนและสามารถตัดด้วยความละเอียดสูงสุดเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็คือเราสามารถใส่ layer หรือว่าวิดีโอซ้อนทับวิดีโอเนี่ยได้กี่ชั้นนะครับก็อยู่หน้านี้หมดเลย หรือจะสั่งวิเคราะห์ก็ได้นะครับ Reset App ก็สามารถ Reset ได้ตรงนี้เลยนะครับ หลายๆ คนไม่เข้าใจนะครับว่า Reset App เนี่ย Reset ไปทำไมนะครับ Reset เพื่อบางครั้งเนี่ยเราโหลดพวก Asset มาเยอะมาก แล้วเราอยากจะล้างเครื่องล้างตัวแอปเนี่ยให้หมดไปเลยนะฮะ ถ้าเราใช้วิธีการลบแอปแล้ว install ใหม่เนี่ย อันนี้เนี่ยโครงการเราจะหายไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามากด Reset App เนี่ยตัวโครงการยังอยู่ แต่ว่าเจ้าตัวพวก Asset ต่างๆเนี่ยจะหายไป และยังคงมีตั้งค่าขั้นสูงอยู่นะครับ ตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยก็เราสามารถตั้งค่าให้เราเนี่ยสามารถ ตัดต่อวิดีโอนะครับหรือว่าบันทึกวิดีโอด้วย frame rate สูงๆได้นะครับ เข้ามาดูในหน้านี้ได้เลยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ตรงด้านบนนะที่เขียนว่าโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับการสร้างโปรเจกต์ในเวอร์ชันเดิมนะครับ เวลาที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะกรอกชื่อนะครับ ชื่อโครงการของเราและเลือกสัดส่วนได้นะครับและข้างบนนะฮะนำเข้าเราสามารถที่จะนำเข้านี่ตัวไฟล์ KINE นะฮะหรือว่าโครงการที่เพื่อนของเราตัดต่อแล้วส่งมาให้เราทำต่อนะครับ ก็ตรงนี้ได้เลยเนาะและถัดมานะครับคำว่าฉันนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำการล็อกอินนะครับ ก็ทำการล็อกอินไว้ก่อนนะครับของผมเนี่ยเชื่อมต่อกับ Gmail ของผมนะครับ ผมก็ล็อกอินโดยใช้ Gmail นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ iPhone นะครับ หรือว่า Apple เนี่ยเราก็สามารถที่จะล็อกอินโดยใช้ Apple ID ได้นะครับ เวลาที่เรากดถูกใจตรงแถบ Mix นะครับหรือค้นหานะฮะตัวโครงการที่เรากดถูกใจเนี่ยมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดต่อหรือว่าเพิ่มเติมโครงการของเรานะครับได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเนาะเรียกว่าเป็นคลังเทมเพลตที่เราสนใจนั่นเองนะ และนี่ก็คือหน้าแรกนะครับของเวอร์ชัน6.0 ซึ่งผมคิดว่าตัวไอคอนหรือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปในโซเชียลมีเดียของ KineMaster นั่นเองนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่โหลดมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างหน่อยนะครับ และถ้าใครที่อยากจะรู้นะฮะว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็อย่าลืมติดตามที่เพจดูดีสอนทำวิดีโอให้ดูดี เราก็จะมีการอัปเดตนะฮะอาจจะมีการไลฟ์สดนะทุกวันพุธเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยรายการ และถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากจะสมัครเข้ามาเรียนนะครับ อยากเรียนตัวต่อตัว อยากเรียนแบบ private หรืออยากจะเรียนในกลุ่มปิดของเรานะครับ ก็ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ